สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับสู่รายการ Gamer Game Review ครับ วันนี้เราก็จะมาเออสอนวิธีการสมัครเว็บเว็บ Tooniland นะครับ ยัง โอเค <laughs> อย่าเพิ่งสิแม่ ตอนแรกนะครับก็กดยืนยันไปนะครับว่าเลือกทั้งหมด โอเค พอ step แรกเลือกเลือกข้อตกลงเสร็จปุ๊บต่อมากรอกข้อมูลครับ ตอนนี้เขายกเลิก เค เอส เอส เอ็น ไปแล้ว แต่มีวิธีการสมัครก็คือเอ่อคลิกขวาตรงไอ้คลิกซ้ายตรงนี้ครับ แล้วก็ password ก็ยุ่งยากกว่าเดิมด้วย แล้วก็กดก็พิมพ์อันนี้ก็คือ ไอ ดี เราครับ เวลาเราล็อกอิน แล้วก็ลองคลิกซ้ายตรงเป็นปุ่มสีเทาๆดูเพื่อเช็คว่าไอชื่อนี้ใช้ได้หรือเปล่าหรือมีคนใช้หรือยัง อันนี้ต่อมาพิมพ์ไปว่าอะไรก็ได้ครับอ้าว Memory โอเค คลิกไปครับ จริงๆต้องเป็นไอ้นั่นนะ Fast Memory <laughs> ต่อมานี้เป็นขั้นยุ่งยากที่สุดที่เหล่าบรรดาเกมเมอร์เคยเห็นมา โอเค เราจะเลือก Gmail กัน เฮ้ย อันนี้ password ก็คือต้องมีตัวใหญ่ตัวเล็กเลขแล้วก็อักษรวิเศษนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ นี่แหละครับ กดใหม่ เลือกไปครับว่าเราเกิดปีไหนครับ เละเลือกของไม่ใช่ของจริง B M G ห้า จากนั้นกดตรงนี้ครับ เพื่อไปเพื่อยืนยันรหัสโดยใช้เมล ยืนยันรหัสโดยใช้เมลก็ กดไปทีนึงครับ ลงชื่อรหัสนะครับ แล้วลงช่วยด้วยอันอื่น อันนี้ไม่มีไม่ไม่มีใครแฮ็กได้ เป็นของ Gmail เลยนะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ของ YouTube เลยนะเนี่ย อุ้ย พิมพ์ผิดไปตัวหนึ่งนะ พิมพ์ผิดไปตัวหนึ่งเลย <laughs> ทำต่อ อ๋อ ป้อนหมายเลขโทรศัพท์ โอเคครับ จากนั้นกดเช็ค Gmail เมลมาแล้วล่ะ นานสักขนาดนี้ คือการสมัครนี่ มันต้องอดทนอย่า ถ้าพลาดแม้แต่ครั้งเดียวก็คือ ก็คือไม่ได้เล่นเลย จุงเลย จดหมายขยะ จดหมายทั้งหมด เฮ้ยเดี๋ยว อ้าว เอาแล้วใส่ผิด เอาใหม่ เอาใหม่ จากนั้นคลิกไปอีกทีนึงครับ ขึ้นป๊อปอัพมา นี่ คลิกยืนยันครับ จากนั้นมันก็จะบอกว่าส่งให้แล้ว จากนั้นรอสักครู่ มันไม่ส่งมาทันทีหรอกครับ มันต้องรอ
ก้างก้างกินก้าง
เจเนเรตครับ
อะไรนะ หนูอะไรนะ กินแล้ว เนาะ เมื่อกี้ไม่ชวนคนอื่นเขาเลย
เอานึกว่ากินแล้วเนาะ
รอ Gmail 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 เอาไม่มาสักที
ไงเนี่ ย
เฮ้ย กรอกถูกหรือเปล่า ก็ถูกแล้วนี่ เดี๋ยวผมต้องคัดก่อนนะครับ รอเมลมาครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ กลับมาต่อนะครับ หลังจากที่ผมรอ Gmail เขาส่งมาครับ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นอันแรก อันไหนเป็นอันที่สอง จากนั้นไปใส่ลงไปเลยครับ ก๊อปลงไป ลบไปทีนึง แล้วก็กดยืนยัน อันนี้ไม่ใช่ รหัสเก่าแล้ว แล้วก็ก๊อปอีกอันนึงมา ใส่เข้าไป เยี่ยม ปีท โอเคครับ จากนั้นก็กรอกอันนี้นะครับ กรอกวันที่วันเกิด อันนี้ชาย อันนี้หญิง ที ดับเบิลยู บี เอ็ม จี ห้า กดยืนยันไปปั๊บ ว้าว อืม เฮ้ย เท่านี้เราก็ได้สมัคร ไอ ดี เอ่อ Tooniland ไปแล้ว
메이플스토리와 사랑에 빠지다.
ก็ลอง ลองก่อนครับ
돈을 붓는 꽃이 같다.
ไม่ใช่ความฝันได้ไหม สมัครได้แล้ว จากนั้นล็อกอินเข้าไปครับ นี่ก็ฟกมานี่ฟกเมมโมรี่
메이플스토리와 사랑에 빠지다. 돈을 붓는 꽃이 같다.
ลุ้นชิงโชคกันนะเนี่ย สมัครเป็นแล้วนะเนี่ย ก็วิธีการสมัครเออ เออเกมในค่าย Tooniland ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ